านมาสิพอเดือนละบาดมันละอันนี้ขึ้นแบบ
แสดงว่าเพิ่นก็เป็นสัตว์เป็นสัตว์ขึ้นบ่เต็มที่คือกัน
ขึ้นแห้ง แม่นค่ะ ก็เลยให้เพิ่นมาซ้ำให้บัดนี้มันซ้ำมันครบสามเดือนแล้ว
ตอน ตอนผสมน่ะมีน้ำเมือกใสบ่ล่ะ
มีอยู่ค่ะ
เมือกใสอวัยวะเพศเพิ่นบวมเนาะ
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ฮ้องมันบ่บ่เป็นสัตว์ฮ้องบ่
ฮ้องฮ้องอยู่ค่ะ มื้อน่ะฮ้องอยู่
ก็ขึ้น
มื้อน่ะฮ้องแล้วก็เมือกออก อือมื้อที่ว่ามาสมซ้ำ
ก็แสดงแสดงว่าเพิ่นเป็นสัตว์ชัดเจนอยู่นี่ซั่นขึ้นบ่แม่นสัตว์เงียบ
แต่ แต่ก่อนหั้นนั่นฮ้องฮ้องแต่ว่าฮ้องบ่บ่อันนี้ปานใด
อืมนั่นแหละคือคือเพิ่นขึ้นอาการคือเพิ่นขึ้นห้องคมมีน้ำเมือกใสอวัยวะเพศบวมเนี่ยก็เพิ่นลักเพิ่นอยากผสมนั่นแหละ
ค่ะ
แต่หลักๆจะต้องอวัยวะเพศบวมก็มีน้ำเมือกใสนี่แหละ คือขึ้นชัดเจนแท้ๆเลยแหละ ครับหลักๆ
ค่ะ
เรื่องห้องเรื่องบ่ห้องก็แสดงแล้วแต่สัตว์พฤติกรรมสัตว์แต่ละตัวนำแต่นี่เพิ่นเป็นสัตว์แสดงอาการอยู่นี่ห้องบ่กินหญ้าห้อง
ฮ้อง ฮ้องแต่บัดขึ้น <laughs> บัดบ่ขึ้นนี่ก็บ่ปานใด
ครับ นั่นแหละก็คือเพิ่นขึ้นชัดเจนอยู่เป็นสัตว์ชัดเจนอยู่นี่
ก็เพิ่งเพิ่งมาอั่นชัดเจนว่ามาซ้ำเพราะว่าตอนที่แรกนั่นแทบสิบ่มีอาการสิบ่ฮ้องบ่ค่อยอิหยังเลย
ครับ ตัวใหญ่ได้งัวตัวนี้นะเบิ่งแหน่
ตอนเอามาแรกๆก็สูงสูงแต่ว่าจ่อยจ่อยแบบ
โอ้
มันเป็นงัวหลวงนะคะจับมาเลี้ยงจับฉลากเลี้ยง
เบิ่ง ครับเบิ่งใกล้ๆแห่งตัวใหญ่นี่นะเบิ่งแหน่ถือช่วงเป็นราคาตอนนั้นน่ะโอ้งัวตัวนี้บ่ว่าแล้วนี่ช่วงราคาดีๆแต่นี่ก็ขายได้ดีอยู่ราคาเพชรขายแม่พันธุ์
อืม
เป็นพันเนี่ยสายเลือดก็โอเคอยู่นี่ ถือว่าเพิ่นโครงสร้างดี หน้าตาก็ดีอยู่ครับ เลือดผสม
เป็นตาติดบ่ล่ะ
ปรับปรุงพันธุ์กะถ้าให้ชัดเจนก็ตรวจท้องเบิ่งผลแล้วครับหลังผสมแต่ตอนนี้เพิ่นได้จักเดือนแล้วเนี่ย
สามประมาณสาม
หลังอาการผสมหลังผสมเทียมมาสามเดือนแล้วก็
ค่ะ
ก็ตรวจท้องได้อยู่ครับ ปกติถ้าตรวจล่วงตรวจก็สองเดือนตรวจก็รู้ผลอยู่ดอกแต่แค่คักก็ตรวจท้องเบิ่งล่วงตรวจใช้วิธีการล่วงตรวจครับ
จูงจูงไปเขาซ่องพู้นแหล้วเนาะค่ะ
อาศัย แม่นตรวจ
ค่าตรวจได้เท่าใดคะหมอ
ใช้วิธีการล่วงตรวจเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งตรวจ ตรวจเบิ่งรังไข่เพิ่นตรวจเบิ่งมดลูกเพิ่นนี่ละการฝังโตของโตอ่อน แต่เบิ่งลักษณะพื้นฐาน ถ้าสามเดือนน่ะนะนม
มันสิใหญ่กว่านี้
มันจะมีฐานนมเหรอนะ
อือหือเพราะว่านี่ย้านย้านมันบ่ติดเจ้าของว่า
ฐานนม และ
อยู่มีอยู่
แต่น้ำเมือกเหนียวๆเห็นออกอยู่บ่
ก็บ่เห็นเลยค่ะ
แต่ปกติช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกครับออกปานใดหรอกครับช่วงท้อง
มันอยากดื้อแหน่มันอยากย้าน
ช่วงท้อง กะแก่กลางๆไปหาปลายมันจะมีน้ำเหนียวๆออก แต่สัตว์บางตัวก็สองสามเดือนก็น่ะมีครับๆออกมาแน่อยู่แล้วแต่พฤติกรรมสัตว์แต่ละตัวนำแต่ธรรมชาติของสัตว์แต่ละตัวมันจะบ่คือกัน โอ้ใหญ่นะนี่นะงัวตัวนี้นะ ป๊อดโธ่ ถือว่าโครงสร้างเพิ่นได้ได้นี่งัวตัวนี้งามต้องตรวจท้องเบิ่งครับถ้าอยากให้
มีมีมี ดูดู
รู้ชัดเจนก็ต้องตรวจท้องเบิ่ง ครับหลังผสม สองเดือนก็รู้ผลนั่นแหละใช้วิธีการลวดล่วงตรวจ
ตรวจมื้อนี้เลยได้บ่คะนี่
ครับ ก็ได้ครับแล้วแต่
แต่ว่าสิไปเอาเสือก
เอาไปเข้าซ่องเลยครับบ่ยากถ้าจะตรวจท้อง
แต่ว่าสิไปเอาเสือกมาเปลี่ยนเพราะว่ามันสิขาด
ตรวจท้องเบิ่ง โอเค ครับ